สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราก็จะไปเที่ยวเมืองจีนกันนะคะ ไปที่คุนหมิงนะคะ แล้วเราก็จะไปเที่ยวที่แชงกรีล่านะคะ แล้วค่อยย้อนลงมาลี่เจียงนะคะ โดยการเดินทางครั้งนี้เราก็จะ
เที่ยงแต่เช้านี้เย็นมาก
ขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะคะ เราจะขึ้นที่
อ่าบรรยากาศโดยรอบนะคะ
คุนหมิง Railway Station นะคะเช้านี้เราก็
ก็จะเป็นร้าน
เดินออกหาอะไรกินก่อนแล้วเราก็จะไปขึ้นรถไฟกัน
อาหาร รถเข็นส่วนใหญ่จะเป็นรถเข็นนะคะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าโรงแรมนะคะ ก็จะมีชาวจีนเขาเป็นรถเข็นมาขายอาหารเยอะนะคะ ก็น่ารับประทานอยู่นะคะ แล้วก็มีโต๊ะเล็กๆให้นั่ง อ่าเราเลือกพักโรงแรมใกล้ๆสถานีรถไฟนะคะ เพื่อสะดวกในการเดินทาง อ่านอกจากนั้นก็จะมีร้านขายของชำซุปเปอร์ขนมน้ำอะไรต่างๆ เราก็เตรียมตุนกันไว้ไปกินบนรถไฟนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ระยะเวลานาน ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ จากคุนหมิงไปแชงกรีล่า
อืม ร้านอาหารแบบตอนเช้าที่แบบกินเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเยอะนะคะ เป็นเส้นๆ แทบทุกร้านเลย
อ่าเราก็จะเดินลากกระเป๋าเข้าไปยังสถานีรถไฟนะคะ
ตรงนู้นนะคะ สถานี
อ่าบรรยากาศบนรถไฟนะคะ ก็คนจะไม่เยอะ เพราะว่าจะไปขึ้นช่วงกลางๆที่เขาจองตั๋วไปแล้ว อันนี้ก็ข้างทางนะคะ
อยู่อยู่
เราก็นั่งกันไปยาวๆ อ่าห้าชั่วโมงเลย อ่าเสร็จแล้วก็ถึง <coughs> แชงกรีล่าเราก็
เมาที่ไหนก็ร้องเหมือนกันทั่วประเทศทั่วโลกใช่ไหม
เรียกรถ อ่ามาที่ โรงแรมที่เราพักนะคะ เป็นโรงแรมเล็กๆนะคะ บรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ เหมือนชาวทิเบตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ด้านนอกนะคะ
อ่าอันนี้บรรยากาศห้องพักที่พักคืน
อ่าแต่โชคไม่ดีเลยวันนั้นฝนตกพรำๆ
ที่ Shangri-La นะคะ
อ่าบรรยากาศฝนตกพรำๆเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปในเมืองโบราณนะคะ ไปหาอะไรกินแล้วเราก็จะไปวัดตาฝอกันค่ะ
ให้เอาส้มแผ่น KruPun มานะคะ มาฝากคนจีนค่ะ ที่พักนะคะ ที่พัก สไตล์ทิเบต
นี่ก็เป็น
วัดที่เป็นกงล้อนะคะอยู่ไม่ไกลจากที่พัก
บรรยากาศ ที่เราจะเดินเข้าไปในเมืองโบราณนะคะ เดินจากที่พักไปได้เลย ก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้เพราะว่าฝนตกแฉะนะคะ กลัวพื้นถนนลื่น
อันนี้ในเมืองโบราณที่แชงกรีล่านะคะ ตู้เขิดจง
สี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยนะ
ร้อยสิบหกหยวนกินได้สามคน
ร้อยสิบหก สี่ก็
หาร
สี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อย
เอาเพออาจจะของเขาสามสำหรับเราอาจจะกินได้หมด
แต่แดดมันก็เหมือนจะมาแล้วแต่
แมงป่องใช่ไหมอ่ะหมอบ้ามไอ้ยา อืม ตะขาบ
ค่ะหลังจากเดินชมเมือง <coughs> ว่ามีอะไรขายบ้างเราก็
กำลังสั่งอาหารกันนะคะ
ได้ร้านนี้นะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆชาบูบ้านเรา ก็สั่งกันอยู่นานนะคะ ด้วยความไม่เข้าใจว่าเขาต้องสั่งเป็นเซตอย่างงู้นอย่างนี้ ก็หลังจากได้อาหารแล้วเราก็ รับประทานกัน อ่า คนขายก็จะน่ารักมากมาบริการนู่นนี่นั่นเนาะ
ตอนนี้ บรรยากาศที่เมืองแชงกรีล่านะคะ มันจะเป็นฝนตกพรำๆนะคะ
อาหารเสร็จเราก็เดินไปยัง
ตอนเย็น
วัดตาฝอเนาะ
นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยค่ะ
ซึ่งการขึ้นไปบนวัดตาฝอมันจะขึ้นเนินขึ้นเขาไปหน่อยนะคะนะคะ ก็ ต้องใช้พลังขานิดนึงค่ะ
อันนี้เราถึงวัดต้าฝอแล้วนะคะที่เป็นกงล้อใหญ่ๆอยู่บนเขานะคะ
แล้วมันอยู่บนที่ราบสูงเนาะก็จะหายใจไม่ทันออกซิเจนน้อย อ่า ใครไม่ไหวก็ต้องสูดออกซิเจนนะคะ การเข้าไปในวัดต้าฝอเขาต้องมีการลงทะเบียน แต่บังเอิญเราเจอไกด์คนไทยนะคะ ซึ่งพาลูกทัวร์มา เราเลยขอ
อ๋อเขาขึ้นบันไดตรงนี้ไปนะคะตรงนู้นจะเห็นกงล้อใหญ่ๆนะคะ
เขาเลยช่วยให้เราได้ ผ่านเข้าไปโดยไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ
เหมือนก็โอเคนะที่มีนั่นขายอ่ะ ถือว่าไม่แพง เออ สูงดอกไม้เหร เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อแป๊บนึงค่ะเห็นไหมต่อไม่ได้อยู่ ขอเปิดดูนะ
เมืองแชงกรีล่านะคะ ในสายฝน
อ่ะเอายังเอายัง จะถ่ายแล้ว
ดอกไม้สวยงามนะคะ
โคเปนเฮเกน
เหรอ
อยู่ในกระเช้าลงแล้ว
แล้ว
อันนี้ก็ต้องเดินไปเองหรือว่าไม่ไปไม่ได้ลงไป แบบโยกอะ รู้ตัวรู้ตัวเลยเนี่ย อย่าดม ขึ้นไปเหรอคะ
เราขึ้นไปไม่ถึงอะสิ
เราแต่เขาบอกว่าเรามีหิมะน้ำบัง
ภูเขาหิมะไกลๆตรงนู้น อันนี้เราขึ้นมาได้แค่จุดที่สองนะคะ จุดที่สามที่ขึ้นไปบนภูเขาหิมะมันปิดนะคะ เสียดาย เดี๋ยวรอฟ้าเปิดเราจะเห็นภูเขาหิมะนะคะ เมื่อกี้ตอนเราอยู่บนกระเช้าก็เห็นภูเขาหิมะ
อะไร เราเป็นอะไร
วันนี้จะมีเมฆเยอะมากเลย ฟ้าไม่เปิด รอฟ้าเปิดนะคะ เราจะเห็นภูเขาหิมะตรงนู้น รอหรือช่างอ่ะ ใช่ อันนั้นออกก่อน เสียดายค่ะ ฝนตกเลยทำให้เรามองไม่เห็นภูเขาหิมะอ๋อ ตรงนี้นะคะ น่าเสียดายที่ทีมช่างเขากำลังซ่อมบำรุงกระเช้านะคะ ซึ่งจะขึ้นไปบนยอดที่เราเจอหิมะ แต่เราไม่ได้ไปค่ะวันนี้ เขากำลังซ่อมปรับปรุงอยู่นะคะเริ่มฟ้าเปิดแล้ว ฟ้าเปิดแล้ว
ยัง ดูตูดุนดุนไหม
ฉันรอเธอ ภูเขาหิมะซื้อคา เมฆเมื่อไหร่จะไปหมด ด้านบนวันนี้ รอขึ้นกระเช้ากลับแล้ว
อยากนอนแล้วต้องถ่ายข้างล่าง หายใจไม่ออกเราก็เลยตื่นไง แต่พี่ยังไม่ปวดหัว
รอแท็กซี่กัน ถึงแล้วนะคะ คาเฟ่ ริมทะเลสาบ มีภูเขา มีแกะ มีสุนัข มีรีสอร์ทนะคะ เอาด้วย เอาด้วย กลัวมันหนีไป มากินกาแฟ ที่คาเฟ่ วิวภูเขา วิวทะเลสาบ นะคะ มีที่พักด้วยนะคะ
ทำหน้าเหวี่ยงค่ะ
คาเฟ่นะคะ วิวภูเขาหิมะ
ไอ้มึงคือโดนทำละ
กำลังจะกลับไปสถานีรถไฟแชงกรีล่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่เมืองลี่เจียงกันค่ะ
จังหวะ เมฆเปิดไปดิฟ้าเปิด ถ้าเป็นบ้านเราคือทำไมจุดธูปแล้ว จุดธูปเวลาเปิดไง ถูก
เราจะกลับแล้วนะคะ ตรงนี้คือสถานีรถไฟแชงกรีล่าค่ะ